แม่น
อันนี้เด้อันนี้เด้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้มันตะกรุดเพิ่นงามหลาย
สบายดี
เอาหลวงพระบาง
เอ้ยตอน
สบายดีผู้สาว
มามามื้อนี้มาเจอเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นมาพามากินเนี่ยว่าไม่กลัวนะ มาเบิ่งผู้สาวงามๆถ่ายรูปกับรถงามๆเนาะ กับบรรยากาศห้าง สบายดีสบายดีช่องโตเวียงจันทร์เนาะ ตอนเช้าๆอีกมื้อหนึ่งวันที่ ยี่สิบหกเป็นมื้อบุญช่วงเฮือมื้อแท้ๆเลยเนาะมื้อนี้เนาะตอนเช้านี้โตไปไทย อ่า เพิ่นพิธีใส่บาตรตอนเช้าๆเนาะแต่ฟ้ามืด ตอนนี้ก็ แล้วก็ไปกินข้าว ที่ห้างดังๆห้างมาอ่าแม่ก็ อ่าแม่อย่างยมๆนี่แหละ <laughs> ลืม แต่ตอนนี้มานอนตื่นมาที่นึงแล้วก็มาโรงแรมที่มาโตพักอยู่โรงแรมกิ่งฟ้าเด้อทุกคนเด้อ เป็นบ้านพี่น้องประสิงห์โรงแรมพี่น้องประสิงห์มาพักกันได้ห้องสะอาดเดี๋ยวรีวิวให้เบิ่ง เดี๋ยวตอนกลับมา แล้วเราสิพากันไปอ่ะนั่นไปอ่า มื้อนี้ไปเบิ่งบุญช่วงเฮือประเพณีของหลวงพระบางเนาะ ว่าสิเป็นแบบไหน ปีแรกของโตโต้ไปเดินทางเดินทาง กับทีมงานเราครบคือเก่าเนาะ
อันนี้แม่นวัดสาธุแม่จันเพ็งเนาะที่ว่าพระเพิ่นดังๆ ดังที่สุดเลยนี่
ของหลวงพระบางเนาะ
แม่นเพิ่นเป็นเจ้าอธิการนี่แหละแต่ว่าเพิ่นเสียแล้ว แล้วก็ยังแล้วก็ยังมีวัดพุนพอกพุนเผาอันดังๆนะยังบ่ได้พาไปไปเทื่อ
มีหลายวัดอยู่เนาะ
แม่นที่ว่าเพิ่นเอิ้นว่า
วัดศักดิ์สิทธิ์
ตะกรุดพ่อแม่เฒ่าที่ว่าดังๆล้านสองล้านนั่น้นี่
โอ มันมันอยู่หลวงพระบางนี่เนาะ
แม่น
อันนี้เด้อันนี้เด้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้มันตะกรุดเพิ่นงามหลาย
สบายดี
เรายิ้มนั่น
เออนี่
คันเฮาขี่วีโก้มันหน้าบูด เขาขี่แลนด์ครูเซอร์มามันก็เลยยิ้มนั่นนึง
เอ อเบิ่งตอนนี้เรากำลังเดินทางเนาะเบิ่งบ่อนจอดรถนี่หาจอดรถยากยากเลย
อาศัยเบิ่ง น้องสอยน้องสาวไปนำ
อืม ประชาชนทั่วแขวงหลวงพระบางก็มาบุญช่วงเฮือนี่หมดเนาะ หลายแฮงแต่ตอนนี้เราสิ พยายามเข้าไปให้มันได้ใกล้ที่สุดแล้วก็จอดรถแล้วก็ไปบ่อนช่วงเฮือกันเนาะ
เขาคัดสรรน้องสาวที่ว่ามีคุณภาพดีที่สุดอันเข้ากล้องเลยสม
เออ
เน้นๆสาวเราเขาบางเนาะ
น้องเล่นเล่นเล่นสลองเดี๋ยวเดี๋ยว
รอชมรอชม
มีมีว่ามีอันนั้นอยู่มีน้องสาวอันนัดไว้อยู่เพิ่นว่าเพิ่นสิพาเลาะ
อ่าถ้าถ้ามันหมู่หมู่อยู่หั่น
อ่า
ข้อยสิได้นัดแพ้ข้อย
บ่เอิ้นหมู่นัดให้นะ
หมู่นัดให้เออ
เออเดี๋ยวรอเบิ่งเนาะ
อืมจักหน่อย เอฟ ซี ข้อยอยู่อันยูเครนสิเครียดอีกว่าข้อยมีผู้สาว
ตอนนี้เราได้ที่จอดรถแล้วจอดรถแล้วก็มันเป็นคือแบบตลาดกลางคืนไปเลยเนาะ แบบมามาขายเครื่องแบบ อย่างเรียกว่า เครื่องสไตล์หลวงพระบาง เสื้อผ้านุ่งลิ่นแบบหลวงพระบางผ้าฝ้ายแพไหม Welcome to ลาว ไปสองข้างทางเลยนะอันนี้วัดเนี่ยประสิง
โอ้พระราชวัง
พระราชวังเนาะนี่
วัดไว้อันหอพระบางนะเพ่
โอ้อัน
ไว้พระบางเลย
ไว้พระวังเลยเนาะตัวนี้เนาะอืม ใกล้ๆกับน้ำคาน
อ่า แม่นปีใหม่เพิ่นจะ เพิ่นจังงานเสี่ยวพระบางลงมาส่งให้ประชาชนหลวงพระบางหรือว่าทั่วประเทศมาส่ง
โอ้
เฉพาะมื้อเดียวเท่านั้นเด้
มือเดียวแล้วแล้วอู้คุณเอาลูก
แม่น ขนาดแตก
คุณเอาลูก
แม่นเว้าถึงมื้อบ่หรือเว้าผิด
<laughs> เบิ่งรถทุกคนลายแฮ โอ้โหเพียบ สายซิ่งกันมา เต็มไปหมดเลย เป็นปีแรกแล้วก็เป็นปีที่มวน แล้วก็ได้เจอหลากหลาย ก็ฝนตกฟ้าห้อง โอ้ เยอะแยะ บอนจอดรถบ่มีเลยเนาะโตได้จอดได้ไก่เติบ
เจ้าเจ้าเนาะ
พอดีพอดีก็ถือว่าได้ได้จอดรถใกล้ที่สุด ใกล้ที่สุดละโหยาวเหยียดเลยเส้นนี้ป่ะเขาใส่บาตรเมื่อเช้านี้
แม่น
เมื่อเช้านี้เขามาใส่บาตรกันเส้นนี้ด้วยทุกคนเลยเนี่ย เขา
เปลี่ยนเปลี่ยนจากกัน ธรรมะมาเป็น แอลกอฮอล์เลยบัดนี้ <laughs> เต็มมายะเลยบัดนี้
เพราะเมื่อเช้านี้เขาไปนอนแล้วนอนพักผ่อนแล้วก็อาบน้ำอาบในแล้วก็มาต่อเนาะ
นอนเกือบ ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง อ่ามึงเบิ่งบัดนี้ ไปเบิ่ง พิธีแข่งเรือนี่สีพาย
อันนี้จากเฮือนนะบ้านบ้านสีไทย
โอ้สีพาย สีพายสีพายทั้งไหนเนาะนี่เนาะ
ไม่แซ่บน้อย
พระท่านหลวง
ถ้าหลวง
เจ้า
ใส่ได้เราเสียหรือคือ
ไม่แซ่บ
ตกช่องลงแล้ว
งานกลับแล้ว โอ้ยไปแล้ว
เอฟซีโตโต้เด้อ
ใจ
เออ
แม่สีเจอสีพายแล้วมีกำลังใจแล้วเขา
แล้วเก่งบุเห็นเรือเห็นต้นไม้ก่อน
<laughs> เห็นสีเห็นสีพายแล้วโอเคแล้วนะ มันเด้อแข่งเฮือเด้อเสียนี่โอ้สุดยอด
มันมีห้างเสี่ยวฝรั่งคนหนึ่งอยู่นะมันใหญ่แล้วก็
ว่า มีเสียฝรั่งอีก
มีแท้
ว่าเป็นน้ำบอกภาษาฝรั่ง
ซื้อโอ้เราซื้อคำดีคุณ
คำดี
จะไหนเห็นแล้วพ่อ
เบิ่ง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 
แล้วเป็นบาร์แล้วเปิดบาร์
โอ้ ปลาสิงมันมากเลยนี่ สัตว์ปูเป้า <laughs> มันคืออันนั้นแหละ ตึ๊บใช่ปะ โอ้หุ่นเด็กน้อย มีปืนเป็นแถวแน่ดีโอ้ ไปเลยเข้าไปยิงเห็นมันดูแม่นว่ามันว่า โอ้ยจอยว่ะมือบอก <laughs> มือบอก โอ้ บุญแท้ๆเลยนี่นะทุกคนบุญแท้ๆเลยนี่นะ สมัยยังน้อยโต้ก็มาจัดปุ่มเป้านี้เลยเนาะ โอ้ ครับ เอาขายมีปอกปีกล้วย ปีกล้วยขนมครกอืม อ่าถูกปานบุญเนาะ
ว่าปั่นบุญเลย
<laughs> เป็นอีหยังโอ้บุญปานบุญส่งเงเนาะ
เส้นนั้นแหละบ่มีเส้นนี้มาเอเล่อยู่
โอ้โอ้สาวหลวงพะบาง
เอ้ยตอน
สบายดีสาวสาวหลวงพะบางสาวหลวงพะบางอ่าถูกเปียกเบิดโอ้บัวชาวลาวชาวต่างประเทศเต็มไปหมดเลยเนาะอันนี้น้ำน้ำอย่างน้ำน้ำอย่างน้ำคานเนาะน้ำคานอ่าลายแหงลายแหงมีห้องหมอองค์การกาแดงโลกนี่แหละเด้อบุญทรงเฮือลาวทางหลวงพระบางกันแบบนี้เด้อทุกคนเด้อโอ้มีขายเลยครับ <laughs> ขายเขาบอกกอกม่วงหมักเมียงมาก็มายืนเบิ้งยืนตามแคมป์ฟังนั่นนี่แหละแบบบ้านๆนั่นนี่แหละโอ้ยมาทางพูดโอ้ยาวอยู่โอ้น้ำมันเลยไปไปไปใกล้ๆไปใกล้ๆไปใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆอืมโอ้เป็นแต่มันดีเลยประเพณีบุญช่วงเฮือหลวงพระบางอ่าบริจัดมาสามปีเนาะเออสองปีอ่ามาจัดหลังจากอ่ามีโรคระบาดมาให้เนาะโอ้ครับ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 
ปัจจุบันนี้กำลังมุ่งหน้าเข้า
ก็อาจจะแบ่งให้เป็นสองสาม อี พี เนาะเพราะว่าอยากถ่ายยาวๆให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศหลายๆแบบหลายๆอย่างอ่าตัดหลายๆ อี พี นี่ทำคลิปเบิ่งยาวไปเดี๋ยวย่านหลายๆคนเบื่อเนาะ
ปัจจุบันนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่โพธิซีระหว่างวัดใหม่
นี่ โอ้
แหลงอยู่บนขวาบ้านเชียงรอมอยู่บนซ้าย
โอ้ มีเชือกนี่ ตรงนี้ก็มีโอ้
เอาหัวโยมกลางพายท้ายทางปัจจุบันนี้ครับคนกลางแล้วเนาะกลางพวงที่สามมามุ่งหน้าเข้าพวงที่สี่ระหว่างวันที่ห้าคู่ที่หนึ่งวัดใหม่เส้นแหลงอยู่บนขวาบ้านเชียงล้อมนาวาเจ้งดาวอยู่บนซ้ายปัจจุบันนี้กลางเข้าพวงที่สามแล้ว
เอฟซีเลย โอ้
เรือทางคู่ทาง
คนทั่วสารทิศคนทั่วสารทิศมาอยู่นี่เบิดทุกคน
หัวโยมกลางพายท้ายทางปัจจุบันนี้เคลื่อนที่เที่ยวอยู่บนขั้วเลนเรือ
มาเยอะ มีลูกมีเต้ามีอยู่ทางในทางนอกเมืองอ้อมแอมทั่วประเทศมาเบิดมวนเนาะ
กล่องกันเล่เล่
กองกันอยู่นี่เบิดมวนหลายมวนหลายมวนหลาย
คน
ใส่รอไซบ่เนี่ย ว่าแล้วว่ารอไซนะ มีล่อหมักม่วงล่อหมักไม้ขายหมักส้มหมักแซว อืม เห็นทุกคนแบบย่างหลายเลย มาเบิ่งคนนี่นี่มันเป็นเหือใช่ไหมนี่ทุกคนเนาะ ปั๊บดูไซ บ่มีโอกาสวางบ่มีบอลวางให้ได้ยืนเบิ่งเหือเลยนะ ยอด มานั่งลิ้นนั่งยองย่อนั่งลิ้นสิเลย นี่ต้องมีคนเสียแบบนี้จึงมัวเนาะต้องมีเดิมพันจังหน่อย ประเพณีประเพณีเดิมพัน หาหนึ่งหาหนึ่งหาหนึ่ง มามามื้อนี้มาเจอเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นมาพามากินอย่างว่าไส้อั่วเนาะ
เออชื่อว่าวัดแซง
ไส้อั่ววัดแสน
แม่นุ่นแม่นุ่น
ไส้อั่ววัดแสนแม่นุช
แม่นุ่นแม่นุ่น
แม่แม่นุชเนาะ
นุ่นนุ่น
แม่นุ่นแม่นุ่น
นุ่นเออ
แม่นุ่นแม่นุ่นส่งขายฮอดนครหลวง
อาดัก นครหลวงขอบใจเด้อขอบใจเด้อละกาใช่ป่ะ
ตำหนักลาว
เออตำหนักลาวเออข้าเพิ่นเลยแซ่บ
ตำหนักลาวแบบ อาหารนี้แบบสมัยก่อนเพชรมาเป็นสมัยก่อนแบบอาหารสาววังเลย
สี่สิบปีสี่สิบปีละ
สี่สิบปีอาหารสาววังแบบเพชรไทยแต่ อ่าคนอยู่ราชวังกิน
อ่าแม่ละอาหาร
มีหลายๆอย่างแต่ว่ากำลังสั่งมาเดี๋ยวซิมกัน
สั่งอยู่เวียงอะไรอยู่เวียงก็มี
เอออยู่เวียงกับมีบอกซิมกันเลยซิมกันเลย
ส่งอาหารครัวลาวเลย
เอาสิบส้มสิบส้ม
อ๋อขอบใจขอบใจเซียวตู้เด้อ
เออเอา
คือข้าวเหนียวอะ
เออกำลังสั่ง
ข้าวเหนียวตำบักหุ่งอีก ครับ
ครับบ่เชียวครับบ่
ครับ น้ำผักครับ น้ำเข้าเนี่ยได้เรื่องเลย บุญช่วงเฮือ เคยจัดมาประมาณจะปีสามปะ
บริจาคมาสามปีแล้ว
สามปี สามปี
ปีนี้คึกคืนกว่าทุกปี
นี่ก็ขึ้นหลายมวน เดินชวนแขกทาง ต่างประเทศทั้งลาวทั่วทุกแห่งมาเที่ยว ปีหน้าปีนี้ไม่พลาดปีหน้ามา มวน
เอามามวน
มวนมวนเบิ้งเบิ้งเบิ้งคนมา คนหลาย เต็มเลย
ให้ทุกคนเลย
เบิ่งแต่คนเสียกับฮู้ว่ามวนบ่มวน เสียสุ อีกจากรอบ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 พอรอบจริง
สองรอบ
อีกสองรอบพอรอบจริงโอ้ย คนเสียคนเสีย มันน้ำคนเสียเลยโอ้ยโดยจากทีเฮือด้วยมั้ง เอาลงกันมวนเด้อทุกคนเด้อ ก่อนปิดคลิปก่อนปิดคลิปมาเบิ่งผู้สาวงามๆถ่ายรูปกับรถงามๆเนาะ กับบรรยากาศห้าง แบบงามๆเลย ครับจ้ะ บรรยากาศห้างแบบงามเดี๋ยว อี พี นี้เจอกัน เอาซ้ำนี้ก่อน เจอกัน อี พี หน้าโตโต้จะพาไปรอตลาดมืดเนาะ อี พี ต่อไปเนาะ ครับ เซลบี หลายคน จะไปกินข้าวที่ห้างอาหารอยู่แถวตลาดมืดแล้วก็ เลาะต่อเที่ยวต่อมาแล้วให้มันคุ้ม
จัดเต็มที่เดินมาได้นึง
บ่เอออู้ห้าปีเลย
แม่
ห้าปีเลย หามานี่เลย
เอานี่ยังโดนกว่าเอาเอา
ว่า เออแล้วก็บุญทรงเฮือนี่ครั้งแรกเลยในชีวิตที่ว่ามา มาหลวงพระบางนี่ขอบใจเสี่ยวบีที่ว่าพาเที่ยวพาเลาะ แต่ว่าปีหน้าปีไหนสิมาอีกเรื่อยๆเนาะ
แม่
ม่วนเนี่ยม่วนหลายม่วนหลายปี
มวนมวนมวน
ปีหน้าเขาต้องได้นัดได้อย่างจัดแจงดีๆให้มันได้คลิปดีๆให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง
แม่
อ่าแบบแบบเต็มเต็มเต็มที่เลยนะ
ที่รถ
อืม มื้อนี้ถือว่าถือว่าสุดยอดละแต่ว่า
อันนี้ให้ยังไม่ได้นะ แบบว่าอ่า นัดกันก่อนเนาะ
อ่าบ่ได้นัดกันแบบจับจูดมาเลยบ่ได้เกี่ยมบ่ได้นัดอย่างเลย
อืม นะ กันนัดกันก่อนนี่สะดวกกว่านี้
<laughs> สะดวกนี่บ่ได้นัดไว้เขาก็เลยเออเอาซ้ำนี้ไปก่อน
แม่
รอบหน้าปีหน้าเจอกันใหม่แต่ว่ายังบ่ได้เมื่อยังสิพยายามอ่า หมู่เสี่ยวเสี่ยวพี่อีกเพิ่น
หลายๆคน
เออเพิ่นเพิ่นแบบว่านิสัยดีเพิ่นบอกไปกินข้าวน้ำ มีเป็ดมีไก่เพิ่นสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สู่กินแล้วก็สร้างมิตรภาพกันเนาะ คนคนกำลังล้างเมือกันเนาะ ม่วนม่วนม่วนมื้อนี้ มาแต่เช้าตื่นแต่ห้าโมง เอาเจอกันคลิปหน้าขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมหมดแล้วกันเนาะ
บาย
ไปมาคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโต้เวียงจันทร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปไว้ถ้าเบิ่งคลิปใหม่ๆของโตโต้เนาะไปแล้วบ๊ายบายสบายดี
ไปอีกนะ